เวลา 10:27 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านแม่กลองคี อำเภออุ้มผางจังหวัดตากทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ โอกาสนี้พระราชทานเข็มเชิดชูเกียรติชั้นที่ 1 แก่ผู้ปฏิบัติงานโครงการตามพระราชดำริโรงเรียนแห่งนี้สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 34 จังหวัดตากเปิดสอนระดับก่อนประถมศึกษาถึงประถมศึกษา มีนักเรียน 668 คน คะแนนเฉลี่ยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในการทดสอบ O-NET มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น ทั้งวิชาภาษาไทย วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ แต่คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ แก้ไขด้วยการสอนเสริม และนำข้อสอบเก่ามาให้ฝึกทำ รวมทั้งเชิญครูจากโรงเรียนโมโกรวิทยาคม และโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานีมาช่วยสอนวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การเสริมสร้างศักยภาพทางการอาชีพมีวิทยาลัยเทคนิคแม่สอด และวิทยาลัยเทคนิคตากมาสอนวิชาต่างๆได้แก่ ทอผ้าพื้นเมืองกี่เดียว เสริมสวย สักลายและตัดผม ร้านเบเกอรี่ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ซ่อมเครื่องยนต์เล็ก ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเบื้องต้น และ car care เป็นชั่วโมงสอนเสริมหลังเลิกเรียน เพื่อนำไปประกอบอาชีพเสริมได้ในอนาคตโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เนื่องจากชุมชนมอบที่ดิน 15 ไร่ให้โรงเรียน เพื่อปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ยืนต้น ไม้ผลและถั่ว เลี้ยงไก่ เป็ดและปลา สำหรับประกอบอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนมีการบริโภคอาหารครบ 5 หมู่ มีสุขภาพแข็งแรง สมองแจ่มใส ผลผลิตที่เหลือนำไปจำหน่ายเข้ากองทุนของโรงเรียน เพื่อนำเงินมาจ้างศิษย์เก่าและเด็กที่จบการศึกษาไป แต่ยังไม่มีงานทำมาเป็นครู ในสาขาวิชาที่ขาดแคลน และใช้ในกิจกรรมของโรงเรียน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลอุ้มผาง ที่ส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรวจไปตรวจรักษาโรค แก่ครูนักเรียนและราษฎร มีผู้รับบริการ 194 คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจ และทางเดินอาหาร และส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทันตกรรมพระราชทาน คณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล ไปออกหน่วยให้บริการ มีผู้เข้ารับบริการรักษา 481 ราย พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง ซึ่งต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการศึกษาให้กับเยาวชนในท้องถิ่นห่างไกล ที่จะช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในการนี้ทอดพระเนตรการแสดงของนักเรียนชมรมดนตรีไทยชื่อชุมนุมศิลป์ยอดดอย มีสมาชิก 140 คน เป็นดนตรีไทย 45 คน ดนตรีสากล 35 คน และวงดุริยางค์ 60 คน วันนี้เป็นการแสดงของวงดนตรีไทย เพลงระบำขวัญชาติธงชัย ทำนองเพลงลาวสมเด็จ โรงเรียนมีพัฒนาการดีขึ้นเป็นลำดับนักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษาทุกคน ส่วนหนึ่งมาจากผลงานของครูใหญ่ซึ่งได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี 2562 มีคุณลักษณะของความเป็นครู 4 ประการได้แก่ ความรอบรู้ การสอนดี มีคุณธรรมจรรยาบรรณ และมุ่งมั่นพัฒนา
เวลา 13:36 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานส่งเสริมการศึกษาและการจัดสร้างอาคารเรียนโรงเรียนโมโกรวิทยาคมอำเภออุ้มผางซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำตำบลตั้งขึ้นตามพระราชดำริเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีและบ้านใกล้เคียงได้เข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาระยะแรกเปิดเป็นห้องเรียนสาขาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นของโรงเรียนอุ้มผางวิทยาคมโดยขอใช้อาคารเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กลองคีเป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนชั่วคราวปัจจุบันเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 282 คนได้รับการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังและโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกเข้ามาพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์โดยศูนย์บริหารงานการพัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการปรับหลักสูตรพร้อมปรับรูปแบบการเรียนการสอนและวิเคราะห์ผลให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องคอมพิวเตอร์ 18 ชุดเพื่อให้นักเรียนมีโอกาสทางการศึกษาเช่นเดียวกับนักเรียนในเมืองและพระราชทานพระราชทรัพย์ 21 ล้านบาทก่อสร้างอาคารเรียนห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์โรงอาหารอาคารพักนอนและห้องน้ำเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ครูและนักเรียนโดยมีมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลช่วยดูแลการก่อสร้าง
เวลา 16 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอแม่สอดจังหวัดตากในการนี้ทรงวางพวงมาลัยสักการะพระพุทธสิรินาคมุนินทร์ณเจดีย์พระธาตุผาแดง พระธาตุผาแดงองค์นี้เริ่มก่อสร้างในปี 2560 แล้วเสร็จในปี 2561 สนับสนุนการก่อสร้างโดยบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดมหาชนเพื่อเป็นพุทธบูชาและศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่อีกทั้งเพื่อรำลึกถึงเจดีย์องค์เดิมซึ่งย้ายไปตั้งอยู่หมู่บ้านค้างพิบาลตำบลพระธาตุผาแดงภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางนาคปรกซึ่งได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานชื่อพระพุทธสิรินาคมุนินทร์และพระราชทานพระราชานุญาตให้จารึกพระนามาภิไธยสธประดิษฐานบนฐานผ้าทิพย์